อ่าวันนี้ผมก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับการลบ เจ้า พวก Baidu นะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นนี้ครับ Baidu เว็บเบราว์เซอร์ อ่าเราจะมีวิธีการลบมันให้หมดสิ้นซากไปจากเครื่องเรายังไงนะครับ ผมขอแนะนำ Program ตัวนี้ก่อนเลยครับ Revo Uninstaller นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นฟรีแวร์นะครับก็คลิกเข้าไปครับ นี่ครับจะได้หน้าต่างมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้แน่นอนเราหาเจ้าตัว Baidu ของเราก่อนก็คือ นี่ของผมเป็นเว็บเบราว์เซอร์ของ Baidu นะครับ ซึ่งผมจะทำการลบมัน ครับผมผมกดที่ถอนการติดตั้งครับ กด ใช่ครับ นี่มันก็จะเป็นโหมดของการถอนการติดตั้งนะครับ มันจะเป็นโหมดตั้งแต่ ถอนสิ้นซากปลอดภัย ปานกลางรวมถึง เนี่ยครับ ผมจะใช้เป็นโหมดปานกลางนะครับ เครื่องก็จะทำงานก่อนในช่วงนี้ มันจะถอนรวมถึงคุกกี้ ถอนประวัติถอนทุกอย่างครับ ตัวนี้ใช้ในการถอนพวก พาพวก Baidu อื่นๆได้ครับ อย่างเช่นพวก Fastest พวก เพิ่มความเร็วอะไรของ Baidu ครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปถึงตอนที่ ตอนที่มัน โหลดตรงนี้เสร็จเลยแล้วกันครับ อ่าครับพอถึงตรงนี้มันก็จะถามว่าขอบคุณที่มีโอกาสนะเราช่างมันครับ เราไม่สนใจครับ เราถัดไปตรงนี้ครับ อ่า ฝังแล้วคราวนี้ก็จะถอน Registry ตรวจสัญญาณฮาร์ดแวร์ โอเคครับ ต่อไปกด next ครับ อันนี้ก็คือ Registry ต่างๆในคอมนะครับ ให้กดเลือกทั้งหมดครับ แล้วกดลบ yes ครับ ถัดไป นี่ก็เลือกทั้งหมดอีกครับ อันนี้เป็นไฟล์นะครับ แล้วกด yes ครับ แค่นี้ แล้วกดถัดไปครับ แค่นี้ Baidu ก็จะหมดไปจากเครื่องคุณแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม ขอบคุณครับ